สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ วันนี้ก็พามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเจาะสองตัวบนล่างนะคะ ก็มาชมแนวทางกันก่อนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนสี่ปีหกสี่เนาะ แอดยีน เจาะเข้าหรือไม่เข้านะคะสำหรับตัวเด่นวัดใจสองตัวเด่นนะคะ ก็เน้นเจาะเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็จะเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ ก็ให้เม็ดเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเจาะก็เน้นสองตัวเด่นนะคะ ก็คือวัดใจสองตัวเด่นนะคะ ถ้ามาก็คือมาถ้าหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะ ว่าแอดยีนจะเจาะเข้าหรือเจาะหลุดนะคะ ในงวดวันที่ สิบเก้านะก่อนที่จะมาลง งวดถัดไปของวัน งวดต่อไปเนาะของวันที่สามนะคะ เดือนเดือนห้านะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนต่อไปเนาะก็ สามเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่สาม มาดูวันที่ยี่สิบเก้านะคะ งวดล่าสุดของเดือนเนาะของเดือนเมษา แอดยีนก็ได้เด่นศูนย์นะคะศูนย์กับห้านะคะ แล้วก็ตีตารางไว้ ให้ด้วยนะคะ ในตารางก็ลุ้นได้เหมือนกันนะคะ บางวันก็มา คู่สองคู่แล้วแต่นะคะ บางวันก็ไม่มานะคะ บางวันก็มาตัวเจาะนะคะ อย่างวันนี้ก็มาตัวที่เจาะนะคะ แต่ก็ ไม่ใช่ตัวที่ติ๊กเน้นนะคะ ตัวที่ยินติ๊กชอบ ก็ ไม่มานะคะ มาตัวที่ไม่ได้ติ๊กนะคะ ก็แอดยีนก็บอกตลอดเนาะตัวที่แอดยีนติ๊กชอบ ก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะคะ ตัวที่ไม่ได้ติ๊ก มีสิทธิ์มาทุกคู่นะจ๊ะ ก็เพียงแต่แอดยีนเจาะตัวเน้นๆมาให้ทุกคู่นะคะ ก็พิจารณาดูกันนะคะว่า เราจะชอบคู่ไหนหรือเราจะชอบหมดเหมาหมดยกยกรอบเหมือนแอดยีนหรือเปล่าเนาะปกติแอดยีนก็เหมายกรอบนะจ๊ะ เพราะว่าแอดยีนเจาะมาเน้นๆทุกคู่นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ตัวเด่นให้เด่นศูนย์กับห้านะคะศูนย์ไม่มานะคะ วันนี้ศูนย์มิดซีรีจะพี่น้องจ๋าวันนี้มิดซีรีมิดจอยเลยศูนย์ไม่มานะจ๊ะวันนี้ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บไว้เรียบร้อยแล้วเนาะศูนย์แต่ห้าวันนี้มานะคะ ห้ามานะจ๊ะห้ามา แอดยีนก็เจาะเข้าด้วยนะคะ มาเก้าห้านะคะ แนวทางมาเก้าห้าบนนะคะ เต็มเต็มจ้ะพี่น้องจ๋าแต่มาตัวกลับนะคะ แอดยีนเจาะให้นะคะ แต่แอดยีนไม่ได้ติ๊กเน้นชอบให้นะคะ เพราะว่าแอดยีนเหมายกรอบ เหมายกรอบจ้ะพี่น้องจ๋าไม่เหลือ ไม่เหลือแม้แต่คู่เดียวจ้ะ เสร็จแน่นอน วันนี้ก็ถือว่าปังไปอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับสายเจาะนะคะก็ สำหรับสูตรหนึ่งก็ แอดยีนก็เน้นให้เม็ดเดียวนะคะสูตรหนึ่ง แอดยีน ให้ ห้าเม็ดเดียวนะคะก็ดูสิคะแม่นอีกแล้ว ติ๊กตัวที่ไม่ได้ติ๊กก็มีหนึ่งสองสามมีสามคู่เท่านั้นนะคะถ้าใครสังเกตนะ แล้วคู่ที่ติ๊กนี่ติ๊กไปตั้งเจ็ดคู่ไม่มาสักคู่แต่ คู่ที่ไม่ได้ติ๊กนี่ แต่ปกติแล้วเม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าจะเจาะก็สังเกตดูนะคะคู่ที่ช่วงนี้คู่ที่แอดยีนไม่ได้ติ๊กเน้น สักมาตลอดนะคะช่วงนี้ ถ้าตัวเด่นมาเนาะดูสิเป๊ะเลยมีแค่สามคู่เท่านั้นนะคะ เป็นอะไรที่แม่นอีกแล้ว ก็ชมลุ้นต่อเนาะมาชมสูตรวัดใจกันก่อนนะคะว่าแอดยีนจะได้ เด่นตัวไหนนะคะสำหรับวันนี้ ในงวดวันที่สามนะคะ วันที่สามเดือนห้าแล้วนะคะปีหกสี่จ้า ปีหกสี่นะคะ ก็ แนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนาจะพี่น้องจ๋า ก็ สูตรเจาะนะคะ สองตัวบนล่างจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ เจาะเน้นๆสำหรับตัวเด่น เด่นสองตัวเนาะวัดใจนะคะ ก็ตารางก็จะลง อืม จะลงตารางคู่ในตารางไว้ให้นะคะก็จะมี ศูนย์หกนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองแปดนะคะ แล้วก็เก้าห้าจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะนี่เก้าห้ามาอยู่วันนี้นี่เอง เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเจาะให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะตามมาอีกก็ดีไม่ดีก็อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ แนวทางก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แอดยีนก็ พูดไปอย่างนั้นแหละเนาะวันนี้ได้เด่น วันนี้ได้เด่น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  เด่นเก้านะคะกับเจ็ดนะคะ เก้ากับเจ็ดก็จะเจาะเน้นๆให้เหมือนเดิมนะคะก็สำหรับสายวิ่งสายรูดสายเจาะก็ชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้นนะจ๊ะก็ตามรับชมรับฟังยินได้ทุกวันนะคะแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็จะเจาะ เก้าก่อนนะคะ เก้าก็จะมี เก้าเก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ ยินจับตัวเด่นใส่กันนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ แต่ส่วนมากตัวเด่นยีนจะไม่ค่อยมาคู่กันเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ลองเจาะดูนะคะตัวเด่นยีนจะมาคู่กันหรือเปล่านะจ๊ะ อันนี้ก็คือเจาะเน้นๆทุกคู่นะคะสำหรับเด่นห้านะคะเด่นห้าก็ โอ้เด่นห้าเด่นเจ็ดจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะจ๊ะเด่นเจ็ดเนาะก็จะมี เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งให้ตัวนี้นะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ ว่าในตารางมีอยู่เนาะก็เลยไม่ลงให้นะคะก็ เอาเป็น เอาเจ็ดสองเอาได้เจ็ดสองพี่น้องเอาเจ็ดสองกับเจ็ดสอง ในเมื่อเจาะได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้นะเพราะเจ็ดหนึ่งยีนให้ตัวนี้นะคะก็ได้เจ็ดสองก็เอาเจ็ดสองเนาะพี่น้องก็เจาะให้เด่นละหกคู่เท่านั้นนะคะ เด่นละหกคู่นะคะก็จะติ๊กตัวที่ชอบเนาะก็ เก้าก็จะมี เบิ้ลไว้ก่อนเนาะก็เก้าเก้าหนึ่ง เก้าสามนะคะ แล้วก็ตัวเด่นจะมาด้วยกันไหมอันนี้ก็คือเจาะเน้นๆให้ทุกคู่นะคะเหมาได้เหมายกได้ยกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแบบไหนนะคะ สำหรับเด่นเจ็ดหญิงก็ เจ็ดห้านะคะ แล้วก็เบิ้ลเนาะเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ก็ เจ็ดสองไปคู่หนึ่งเนาะ เก้าห้ากับเจ็ดสองนี่จะมาอีกไหมเนาะพี่น้องทำไมยีนเจาะได้แบบนี้เนาะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ